ตอนนี้เราอยู่กันที่ค่ายมวยลูกทรายกองดินนี่ข้างหลังเราชนะไหมวันนี้
เลยมากับที่นี่ครับขออภัยในความไม่สะดวก
คิดถึงมาก
วินพี่
พันลูกใคร อันนี้ลูกใคร
แล้ววันนี้นะค่ายมวยลูกทรายกองดินก็มีจัดมวยด้วยแต่ว่า เราเนี่ยจะต้องมาซ้อมมวยก่อนนะเพราะว่า หน้าที่ก็คือหน้าที่ทุกคนครับโอเคพร้อมพร้อมหรือไม่วันนี้
ค่ะ
เอาหันหัว เบิร์ดหน่อย
สไปเดอร์แมน
โอ้โหย ชนะไหมวันนี้
ชนะ
โอเครู้เรื่องทำหน้าที่ของเราก่อนคือไปซ้อมมวยก่อนแล้วทุกคน นี่ก็ซ้อมเสร็จแล้วนี่
สุดท้ายครับผม
เราสุดท้ายเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ แต่ยังไม่จบเพราะเราต้องมาช่วยจัดมวยต่อ
โอเคสู้ต่อ
สู้ต่อ ไปล้างหน้าก่อนเพราะว่า พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวไป อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ แต่งตัวเข้ามาช่วยงานข้างในนะทุกคน เดินน้อยศอกโอเค เออโอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาค่ายมวยลูกสักดิน ฟื้ชนะ สวยหรือยังเป็นไง เดี๋ยวเรา เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยแต่งหน้าเรียบร้อยสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปค่ายมวยกันเลยดีกว่า
ให้เราทราบแล้วว่า
ทักทายเพื่อนๆก่อน
ท่าน
สวัสดีค่ะ เป็นเพื่อนดาเนียค่ะอายุ
ก็เดิมทีครับอย่างที่ทราบครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เลยเลื่อนมาจากที่นี่ครับขออภัยในความไม่สะดวกของทุกท่านด้วยครับ
ค่ายมวยลูกทรายกองดินนี่ข้างหลังเรา ก็คือเมื่อกี้เราเพิ่งแต่งตัวซ้อมมวยแต่ตอนนี้เราสวยแล้ว
เป็นอีกคนหนึ่ง
เป็นอีกคนหนึ่ง คนเรามีสองด้านเสมอ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณลูก
เป็นไงคะวันนี้
ยังเครื่องไม่หายอยู่นิดๆเครื่องมึงอะแหละ
เครื่องใคร
เครื่องมึงอะแหละ
วันนี้ทะเลาะกับคุณแม่นะเมื่อเช้าอ่ะแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องซ้อมมวยตอนเช้าแล้วก็
ซ้อมตั้งแต่เช้าคิดดูอ่ะซ้อมตั้งแต่ตีห้ายันสิบโมงยังไม่เลิกซ้อมเลย
คือคนซ้อมมวยตอน ก็คนซ้อมขยันซ้อม
ซ้อมอย่างนี้ไปชิงแชมป์โลก
เพราะ ใช่เป็นแชมป์โลกเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเด็กๆค่ายมวยลูกสังดินเนี่ยทำอะไรกันอยู่ นี่ก็คือคามินบินไปอเมริกาขอดูทรงผมนะครับ โอ้โห
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเป็นไงบ้าง จะชนะไหม
ชนะ
โอเคครับ ช็อกลงให้ดูหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำอะไรครับคุณ
สวัสดีครับ
ทำอะไร
มึงเข้ามากลางวงเลยกำลังยืน นึกถึงหน้าน้องสาวอยู่คนที่สิบห้า คิดถึงมาก
วินพี่ ไม่มีประโยชน์ โอเคแค่นี้ที่ต้องการ ไม่เงานั้นไม่เงาขายอะไรทุกคน
ไหนเป็นไฟชีส จ้ะ
ไม่เงาท้องอยู่ก็เขย่า
ขยันขยันหมด สวัสดีค่ะ
ไอไอคนท้องแห่งประเทศไทยถือ
คนท้องแห่งประเทศไทยถือ
ค่ะ
มุกเอาเป็นไงคะวันนี้
ได้ต่อค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะได้
พาลูกมาดูมวย
พันลูกใคร อันนี้ลูกใคร
ก็คิดว่าพาลูกมาดูมวย ก็คือบรรยากาศภายในงานนะก็คึกคืนกันเลยทีเดียวน้องสาวเป็นไง ขอสามคำให้กับชกวันนี้หน่อยครับ
เตรียมตัวตาย
เตรียมตัวตาย สามคำให้กับชกวันนี้หน่อยค่ะ
ได้ได้แล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แปลว่าอะไรวะ
มึงเจอกู
มึงเจอกูโอ้โหบางบอยเขามาโหดจริงๆ
ทำเต็มที่ค่ะ
ทำเต็มที่โอเค
เจอแน่ค่ะ
เจอแน่ค่ะ
แกเจอผมแน่
แกเจอผมแน่ทำให้กับวันนี้ค่ะ
นั่นดิ
ไม่มีคำพูด ยังไม่ตื่นโอเค
เจอกันค่ะ
เจอกันค่ะรามี่โอ้ยพี่น้องมากันพร้อมกันเลย
ดูเอาไว้
ดูเอาไว้ไปแล้วไปแล้วด้วย ดูเอาไว้รามี่ฝาก
เฮ้ย ระวังไอ้คามินด้วยคามินมันเตะควายตายระวังด้วย หลอนหลอน เออเขากลัวเราแล้วเห็นไหมเขาโดนแข้งเราหน้าเขาเสียเลยหน้าเขาเป็นแลกแปะเลยเห็นไหม
เยอะหน่อย
อ่า
เยอะหน่อย
เล็กแข็งเล็ก
ดูหน่อยเขาหมดเลยไหม
ไม่นี่ตั้งใจนะเตะเยอะๆนะ
อ่า สู้สู้
ล้มไม่เป็นไรล้มไม่เป็นไรล้มไม่เป็นไรสู้ใหม่
นะโหดเลยนะเปิดโหมดเปิดโหมดเลยเอาให้น็อกเอาให้น็อกน็อกแน่นอนตรงเนี้ย
มีเตะไปเลยเตะเตะขวา
ใช่ไหม
ใช่ใช่ต่อยปึ้งออกตี
นี่ฟังห้ามเตะซ้ายเลยหนูเตะขวาอย่างเดียว
อาเมนอาเมนเข้าแบบเดินปัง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 แล้วก็เตะขวาตุ้ม
อ่า
ใช่ป่ะปังปังปัง
แยบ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 ฮุกซ้ายต่อยขวาแล้วก็เตะขวาตุ้ม
ไปเลยนะทิ้งเลยนะ
แยบแยบฮุกซ้ายต่อยตรงแล้วเตะขวา
ถึงตัวเลยนะอามินเดินถึงตัวเลยนะ
เขากลัว
ปั๊บเลยนะ
เขากลัวโชว์ให้เห็นเลยมันต้องแบบนี้ดิเออไป ห้ามเตะซ้ายกินน้ำมือสูงนี่อย่าลืมศอกด้วยดิตัวเองไม่มีศอกอ่ะ
นี่ไม่ต้องมั่วหมัดยืนเขากระโดดเข้ามาเตะขวาตุ้ม เขาเดินเข้ามาหมุนปังเข้าใจป่ะจากอาศัยฝีมือสายตาเนี่ยดึง
ดึงยกนี้เขาเดินเข้ามาดึงจังหวะโก้เลย
เขาเดินลอยเขาเดินเข้ามานะ ไม่ต้องเดินมั่วไม่ต้องมั่วหมัดห้ามมั่วหมัดนะ